สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวัน Big Day นะคะ Big Day for Grandma House. Grandma sold house and this is Carlos, the one that doing the deals
I kept it a secret.
since her birthday. So tell tell you tell tell people what you did.
<laughs>
You've been keeping secrets how many days?
For forty-five days.
forty-five days.
I've been, today's a big day. Yeah, yeah.
Today's a big day. They finally closed that, and we get now we got to celebrate from uh, what is that?
Yeah, yeah. Yeah.
Champagne.
A little champagne for the
ไปกินแชมเปญ
for the closing.
ขายบ้านได้แล้วนะคะ บ้านย่านะคะ อันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ของแม่ย่านะคะ นางก็จะได้กำไรเยอะอยู่นะคะ บ้านหลังนี้เพราะว่ามันเป็นบ้านเก่าของนางก็ วันนี้เขามา sign paper เรียบร้อยแล้ว ก็คือมาเซ็นเรียบร้อยแล้วนะคะเราสาวก็จะพากินแชมเปญนะคะ วันนี้อยู่ที่บ้านของแม่ย่านะคะ เพื่อเป็นการอ่าแสดงความยินดีกับนางนะคะ เพราะว่านางก็อ่าเยอะอยู่เหมือนกันก็ทำอะไรเยอะมากเลยกับบ้านหลังนี้นะคะคาร์ลอสกับนางนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ Take a picture. Wait.
You know, happy birthday.
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ
Vete.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Happy birthday.
Hey.
¡Eh!
อ่ะ Carissa coming. Okay. Alright. This this natural. นี่แชมเปญฉลอง
Amén.
ฉลอง
Gracias, Carlos. Gracias a Dios que salí de esa preocupación.
How you feel, mommy?
Oh, you know,
I think she has to go see the house one more time.
think. No, no, I don't want to see, go see it because I want to change my mind.
She got crying.
She's going to cry because there's so many fish.
<laughs> She got crying.
<laughs>
Yeah. She got crying.
No, si Dios quiere, ellos firman a las cinco.
Sí.
And Carlos been holding this. Um, oh, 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 oh.
Sí, ya está aprobado, ya, ya no hay.
Entonces, el diez, no, pero no fue culpa de mami, fue culpa de, de
Let's check.
Cheers.
lender. Cheers, congratulations.
Cheers.
Yeah,
Congratulations.
Caso
Yeah.
congratulations.
cerrado.
Congratulations.
En tu nombre.
Good job. Good job, Carlos.
Allá.
Took me a while.
Good job. ก็เป็นบ้านหลังที่ขายนะคะ นี่คาร์ลอสขายได้นะคะ อันนี้เป็นป้ายของเพื่อนคาร์ลอสนะคะนี่ที่ทำขึ้นมาเพื่อจะขายนะคะ แล้วก็วันนี้มาถ่ายให้ดูข้างหน้านะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ขายก็เอ่อขายไปประมาณสองแสนนะคะสองแสนสองนะคะสองแสนสองของ ยู เอส นะคะ นี่หลังจากที่คาร์ลอสเอาออกมาซ่อมอ่าใช้เงินซ่อมไปทั้งหมดประมาณ ที่เขาซ่อมอยู่ก็ จากที่ได้ยินมาก็ประมาณสามหมื่นสามหมื่นเหรียญนะคะ แล้วก็ราคาบ้านตอนที่ซื้อมาก็ประมาณเอ่อ ไม่ถึงประมาณแสนแสนนิดๆนะคะ นี่นะคะ ได้กำไรอยู่เก้าหมื่นกว่าเหรียญนะคะ นี่ก็เป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะคะของอาบ้านแม่ย่าเป็นหลังนี้เป็นเป็นบ้านหลังที่คาร์ลอสนี่โตมากับหลังนี้เลยนะคะเขาก็เอามาอ่า modify ใหม่หมดเลยทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ นี่ค่ะ ยินดีกับแม่ย่าด้วยนะคะ ค่ะสำหรับสาวก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ก็แสดงความยินดีกับแม่ย่านะคะ นางปิดนางแบบว่าเครียดกับบ้านหลังนี้มากเลยนะคะ ทั้งคาร์ลอสด้วยเพราะว่าซ่อมมาแล้วก็อ่ามันเป็นบ้านเก่าที่เขาโตมานะคะแต่เขาโตมาในบ้านหลังนั้น เวลาเขาขายอย่างเงี้ยเขาจะมีความรู้สึกเยอะในการขายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่อยากขายอะค่ะแต่ทีนี้คือซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราขายเราปิดการขายวันนี้ก็เลยเอามาแชร์ให้ฟังนะคะว่าความดีใจนะคะ โอเคนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูก็กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้สานะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นแบบอีกเรื่องหนึ่งดีๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ